เอา
อันนี้อยู่ตรงกลาง
สบายดีเนาะพี่น้องมื้อนี้เอามากิน
เดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยวลง
แน่ใจมัวตี้
ซอยจุเนาะ
ลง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 ไปดิ
ซอยจุเนื้องัวพี่น้อง
เฮ้ยคนหนัง
อ่า อ่านางลงนางลง อืม เขามาในที่เสนียเขามานี่นี่นี่
อยู่อยู่นะ
เนี้ยนะตัวเรียน
อืมเจ้าเจ้าเรียนนี่นะ
ก็เลยมันก็ยับออกกูทางกลางจิ้ม
อืม มื้อนี้ซ่องกันเนี่ย
ร้อยร้อยเจ้าหันซ้อยคือเนี่ย
อืม มื้อนี้ทีมงานเฮา
เยี่ยมมากเลย
นางลงเออ
มาเนาะพี่น้องเนาะ มันนี้
อืมพากินพามวนเฮาเขาไปเอกเขาไปเอกผู้นึงฮะ
โอกาสดีเนาะซอยจุพี่น้อง
เอาไว้เพื่อ
เอาหมอมันจะไปสอน
อ่าสวัสดีเนาะพี่น้องสุบูทุกคนวันนี้มาพบกับอ่าเบาเนี้ยเนาะแต่ก็บาวปุ้งเป็นมือกล่องเนาะจะเปิดเรื่องที่บาว
เอาแม่ อืม อืม อ่า <laughs> เออใส่หมวกใส่หมวกเออ
ได้หมวกเนาะพี่น้องหมวกใคร
เออ
นะพี่น้องเด้อ
อืม
อ่ามาพบกับส่องผ้ากินผ้ามวลเล่าไต่เนาะพี่น้องเนาะวันนี้
แมนแมน
ขอปุ้งมาแจกบันไดมา
มี สีน้องงามพี่น้อง
ขอเจ้าดีเลยเจ้าดี
สีสดๆมาซอยจุเนาะ
ขอจากกัน
เออเดี๋ยวลูกตัวนี้
เอาบ่แก็บแก็บ
ป่า
ก็พอแล้ว
แก็บที่พี่น้องนี่
เขาไปนั่งในผู้นะผู้จงตรงโกนะนั่งลงที่เออ
ทางดีๆที่ว่ามึงว่ามันถือสมสุดหนึ่งแปดสิบแปดพันหมดเนาะ
อืม นั่งดีนั่งลงนะน่าท้านั่งที่ท้า
บอกมึงเนาะ ไอ้เสือเอาส่งเงินเสือซื้อของใหม่ผมมึงกินตลาด
แต่นั่งกันนะพี่น้อง
อืม
เอากินกินเลยเบิ้ง
มาไปเข้าไป
โอ้นี่พี่น้อง
พวกมาจากไรคลิปเลยคือ
อืม น้ำตายเบิ่งอันนี้อันนี้กูอยู่เผาไว้นั่งใช่ไหม
แต่หอมหอมหอม
ไอ้มันเห็นผักอีนี่กูนั่งนั่งได้เด้อ
พี่น้องเนาะ พักผม
นั่งลงดีๆนี่
เอา ยังกล้าพี่น้อง
นี่ยังเอานี่เอาออกตัวนี้นี่
ใส่ใส่ได้พี่พี่อ่ะโอ้พี่น้องเจียวนี่
พี่เจ้าไปข้างหน้าพี่
เข้ามาเข้ามาหมอถาเข้ามา
นี่เดี๋ยวเออตั้งนี่เดี๋ยว
เจ้าบ่อยนี้ อ่าพันพันพัน
มามามา
ทีมงาน
มามามา
นั่งลงที่ตัวดี
กินงานพากินพามวนเท่าเนาะ
ไปเฮ็ดนั่นนี่ ไปเฮ็ดโต
ผ่าติดหนีน้ำนอกพี่ไหนนะ
อืม
นี่ซอยจุอะไรเหมือน
อ่า
อืม
เนาะ
โอ้ ต้องแรงแล้วเอาเนื้อเนื้อ
แล่นเอาแล้ว
ซอยตามไปที่เนี่ย
จะนอนกะตีเขาสิ
เอาข้าก่อนเลยเนี่ย
ปลาที่สุด
ยำอะไรวะเนี่ย
โอ้เคียงนี่ก็น้อยหรอก
ตับคุณพี่ได้หำ
เคียงนี่ก็น้อยหรอก อ่าพี่น้องตับงามพี่น้องตับงาม
อ่า
เจ๊เจ๊
พี่น้องสีสีพี่น้อง ไล่มาได้พี่น้อง
อืม
มีดหน้าปลาแตกกันยังบุขอ
อืมเดี๋ยวพี่น้อง ตับหวานพี่น้อง
เลยพี่น้องยั่วพี่น้อง
อืม
เอา
พี่น้องอยู่ๆอ่ะเนาะคำเขาใหญ่ดีพี่น้อง
อ้าวกินคือคือไปโดบเนาะคือบ่
เอาให้มือกล่อง มือกล่องก็กินน้ำในมือกล่อง
เอากิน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 
หมอน้ำไหน
เอาเลย
โจก็ถิ่มโทรศัพท์ลงไปกินซ้ำเนาะ โอ้ยกู
ตาจิโต
มีอดขน
ซูมซูมซูมมาใส่บาวปุ้งเขานี่ตี ซูมมาเบิ้งหันเอาเบิ้งหันตาบานหันเอาเบิ้งหันเอาคัก
แล้วกินเอานะ เอา
อื
มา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 เลยมาพี่น้องเลย
ม อืม
เข้ามาโนล่าเข้ามา
ใช่ดิ
บายตามมา
โอ้หลังมันเป็นยังหรอ
ยอยอยอมานี่ทำตัวนี้
หน้าใหม่วะเนี่ย
หาที่กี่บอ
ซื้อผู้ดีแสนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
มันหลอนเป็นหลอนนอนหนาเพิ่น
ใจมากอาการยังไงเนี้ย
แม่งอะไรกับเราติดใส่ คือสิมาแข่งเราใส่ใส่สั่ง เป็นผู้เสียผู้สาวไม่แต่ว่าอยากใส่อยากใส่
ไอ้สี่อันที่
มามาโอ้ได้มึงอ่ะเนาะสามสิบกีบเนาะ
เรื่องนี้สามสิบ
แม่นบ่โอ้ย
มาขาวเลย อืม มีเนาะเนาะ
มามาเลยเนาะพี่น้องเลยเอาแซ่บๆเลยตัวนี้ ตัวนี้บ่เน้นๆเลยเนาะ
อืม
อืม
มาเนาะ
โอ้โหคุกเข่าเสร็จไปยัง
อืมเขา
โอ้ยชอบความหล่อโอ้ยใส่หมวกจะได้มันคือ
น้ำรั่ว
ให้น้องกินก่อน
จะได้บาตัวดีเพิ่นกินเนาะ
คือบ่บอกสายญาแต่ละคนเนี่ยนี่ นี่สายญานี่อันนี้สแม่เนาะ
อ่าเบาเนี้ยอันนั้นให้ห้าผ้ามวล
โอ้
เออตัวนี้เบาปุ้ง
ไป
ไปกินผ้ามวลเล่าไต เนาะข้าพเจ้าก็มีสองคือกันเนาะแต่ว่าบ่ค่อยได้ลงลงคลิปปานใดแต่ว่าโปรโมทสองเพิ่นก่อนเนาะ ให้เพิ่นดังก่อนเนี่ยจังสิลงคลิปน้ำหลังเนาะท่านผู้ใดติด ถึกใจอีสังอยากให้คลิปเฮ็ดคลิปอีสังเนาะก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งก็สิสุเบิ่งก็ซื้อกดไลค์นำเด้อ เดี๋ยวว่าก็ได้
เขามากินนี่มายืนเบิ่งหา
เป็นกำลังจอกำลังใจกันได้
เออว่าเองมาแป้งพี่น้อง
ผักสลัดกูสิบ่ได้แดกกูเบิ่งคัก
มือมันสอบบ่
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวดีนะ
ใช่สอบใช่
มือกล่องนี่ก็บ่ไหวแต่มือกล่อง
อ้าวสั่งปิดแน่ตี้สั่งปิดแน่ตี้หิวคือกันใช้มือกล่อง
ได้
เขาไม่สองกันบ่ห่
อืมปิดให้แน่ตี้นี่
มี
ำอ่ะยังก็ฝาก
ปิดเซฟเนี้ยเด้อนี่เซฟเนี้ยเด้อนี่
เต็มเนี้ยบ่
อืมสองเซฟเนี้ย เนี่ยแต่แม่เนาะ
โอ้โหเบิ่งเบิ่งก่อน
เบิ่ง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 เลย
เอาตักไปเอาโอ้ย
ใส่เล่นน้ำตี
บ่
ได้ได้ได้
บาวตัวดีมันสิเฮ็ดเนาะบัดนี้
ถ่ายบรรยากาศนะตี้
เดี๋ยว
แกขี้ใส่น้ำเตี้ยวกูมาขี้ฮะ
ไอ้น้องพี่น้องเนาะ
ตัวนี้แหละ
บ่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  ผมแม่ตะวัดจ้ะ เฮ้ย
ใหญ่กว่านั้น
เดือนนี้เขากินลิฟต์ได้แต่เขาจะบอกแต่จุด้วยอยู่
กินกินพี่น้อง
เมียเมียสิซื้อกินบ่จุ
อ่ายำยำยำกัน
ครับดีเนาะ
ส่วนเวลาเป็นเพี้ยนเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ย
บ่มุมรักก็เมียไปซื้อสีมาจุเองจัก
เนาะ ก็ อ่าความรู้สึก
โอ้โห
หนาแอบ
แข็งแห้ง หมักแตงครับหมักแตงที่พี่น้อง ทางพาพาแซงกับแตง อืม
เออครับ
บ่ได้เผ็ดนะแซ่บอยู่
มันหวานปะ
พูดนะ
ซอยนะซอยนะตับอ่ะ เบิ่งมันสิซอยอ่ะ
กลับมา
อืม
ก่อนใหญ่กูเว้ย
อืม
อย่านี่กันเว้ย
นะ
เอาแม่จ้ะ
หัวหน้าหัวหน้า
อ่ะเนี่ยบอก คือเขาซอยจุ่มเนื้อ
ดบตายด้วย
ปลาที่โต
แต่พ่อหอมเมื่อบอกพ่อหอม
ยำยำยำพี่น้อง
หอมปุ่นนะกินมาหน่อยหลาย
ตายมาหน่อย
จิ้มนี่มันจิ้มนาทีเด้อพี่น้องเด้อ
มาแม่กูจะบอกแล้วหรอ
รู้หอยลายแกพี่
พุ่นน่ะพริกอ้ายบางป่นปักสะดักก็ย่างๆอยู่เด้อ
หลายหลายพักยังหลายอยู่
สินสองโลเนาะ
ย่างมาพี่
มาอย่าแล้ว
ยำยำพี่น้องเนาะเขาเบิดติ๊บหนึงเด้อ
มันยังแก้วยัง
เจ้าเจ้านั่น
เริ่มเล่นมาผม
เย็น
ป้าอย่างนั้น
มาพี่มาลงมา
มามามา
ง่ายดอก
ลบตายดิ
มาบ่
มาไอ้ดิ
ง่ายถูกป่ะมากับตัวเรามาจุเลย น่าจะเราแห่งอยากกว่า
เจ้าบัวเขาสารมา
บ่มื่น
อันนี้กูไปกินอยู่นี่
สดดีๆเนาะ
ปลาสิสดสดสดเอาแล้ว
เอาซอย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 
ซอยซอยได้บ่นี่ยังตอนหนึงหั่นเอาพากิน เวลาเดือกเวียกเดือกงานเนาะพี่น้องเนาะ
ซองเบิ่งซื้อผี
อืม
หามา
ทีมงานซอยจุเฮา
ก็แห่งอยากก็จุ
เอาที่ซอยที่หำเบ้อเบ้อ ซอยด้วยซอยด้วยหำ
ซบซบ
ปลาสียังแรงอยู่เนาะ
นี่เออแล้วกินได้เนาะ
อบยัง
ปลา
บ่ถามบ่ถาม
ปลาสวย ต้นใหญ่ดีเนาะ
มาพี่น้องเข้ามาเนี่ย
วันนี้มันปกแล้วบอก
ปลาที่โต
ไปมา
แม่นแล้ว
เป็นแล้วเหรอ มาแบบบ้าเอาตังบ้าหรอครับเอ้ย ไปเขาก็ทิมสิไปยุเคียงนี่เขามาเขาซอยเองเนาะ
ปูนนะ
จะได้แซ่บบ่หำซอยจุ ซอยจุงัวเนาะพี่น้องเนาะ
แต่บ่แสบแล้วพี่น้องบ่ทันดูไปใส่
ปลาสี งามเลย
เท่าไหร่ก็เครื่องหุ้นล้านหาเอานะผมว่า
เออ
ให้ปูนหาแสนหน่อยนะเวทออกปูนแสนสองแสน เก๊กะงานเอาเอากันเนี่ย
เอาพันที่พันที่พันพักนี่ที่
ปูนหาแสนหมด
อันนี้พักสลัดล่างมาเพิ่นเนี่ยฮะ
ผักสลัดหลังมาอีกฮะ
ปลาที่โต
กระซ้ำกระซ้ำ
ย่างกันไปขึ้นมันย่อมแพ้เลยเด้เพิ่น
ปลาตะเปื้อยสั่นบ่ฮะ
งำแบะยังก่อนนะยางขึ้นไปแล้วว่าพวกไอ้นางอยู่หาจดซื้อมาให้ข่อยเด้อสิว่า
เจ้าก็เบิดเนาะ
แตงหยาดดอกแตงกวา
โอ้ฟังหอมปุ่นนะลาวเก็บมา
ลูกไรออกยอดกินด้วยจุกกูตาย กูจะไปขาตัวใต้หรือว่าจะใต้ละล่ะ
ใส่เมีย เออจ้าจิ
หอมปุ่นนะ
เอาผักหอมใส่เอาผักสลัดเด้
กวางจริง
น้ำผักสลัดนี่ครับ
ไปแล้ว
เอาคุยบัดนี้
ตายแล้วกินละแวะ
กูก็เลยกินกูระแวะไปแล้ว
อื ม
เพื่อเย็นมากกูยังบุก
มันจังสี่วะนะ เอ้ย
ปั่นเขาก็เอาโซ่เบิ่ง
ได้เดียวพี่น้องเนาะ
อืม
ไปเลยเนี่ย
เอามาแกะนะ
อืมนี่นะพี่น้อง
กูแตงไปนะแตงอ่อนไปนะ
ปลา
การการทำนะครับ
เอาไปลบนี้จะได้ของเขาถ่าย
เออ นี่คุยแจกันนะ เผ็ด เดี๋ยวพี่น้องเด้อ อืม
เสียดายบรรยากาศบ่หอนเราเนาะไหเนาะ
อืม
ไปหนามากแสบ
มันไข่เจนๆพี่น้องเอ้ย
นาให้มาเพียเนาะ
อืม
รัฐมนตรีมากเลยนี่มอลูกเด้อถ้ากว่าจะกินเด้อ ไม่รู้ว่าหัวหน้า
อ๋อตรงนี้นะ
เดี๋ยวแบบนั้นบ่อยาก
ออกกันพุทธศิพันธ์มันนี่ มันเดือกับเราพุทธศาพันธ์เนาะไปซื้อเราผมเนาะ
โอ้เฮ้ยบ่มีเนี่ยกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ
มีเหลาเนาะหาเนาะ เราจะเลย ที่หาเนาะ
มามามาเขาไม่ใช่นะ
ปลาบ่แดก
กินมันสดดี
รถมันไหน
โอ้ผู้สาวยำเบื่อเบื่อเบื่ออยู่
ตัวจะเบื่อจุนเนี่ยจี
ดาสิ
ไม่ได้โอ้โห
ตาแจวพี่น้อง
แจ่วเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยโอ้
เอาฝากคลิปพี่น้อง
คลิปนะคลิปนะ
คลิปเนาะ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องนะตามเคยเนาะ
อืม
กดไลค์กดแชร์
ก็ยุงว่ามัน
ฮะ
ก็จุงว่ามัน
กด ซับสไครบ์เนาะ ซอยจุงัวแซ่บๆเนาะอยากให้เฮ็ดอีทางกับคอมเมนต์มาเด้อ
อืม
มื้อหน้ามื้อเทื่อสิมีกินเมนูเมนูแขเนาะ
เนี่ยเนาะกินแข
แขปิ้นแขเนาะ
อยากให้
อ่ะน้อยพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ
อยากให้บ่ปรุงอันนั้นพากินพามวนเฮ็ดหยังกับคอมเมนต์มาเด้ออันเบาเนี้ยเนาะ บาเนี้ยเฮฮาพามวนเนาะอีกสองหนึงเนาะ เด้อพี่น้องกินแบบ
อืม